บ้านเลขที่ก็14 โอ้โหมหัศจรรย์มากนะครับผมสำหรับหลักกิโลนะครับ
14 ครับมาลุ้นนี่จะได้ 14ไหมครับเนี่ยลุ้นครับเนี่ย
ฟันธงแล้วนะครับผม 14 นะครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ตอนนี้เลยนะ
ลุ้นนะฮะจะได้14เหมือนกันนะฮะถ้า14เหมือนกันเนี่ยผมหมดแผงแล้วเหมาหมดเลยนะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วครับผม
มา อ๋อ 27
27 27
27ล่าง
27ล่าง27ล่าง
เหมือนฝันเมื่อคืนเลย
27 ล่าง
ฝัน
คนชิงลุกเลยวะ
ลุกเลยพ่อใหญ่เราลุก
คนลุกเลยนะ
ลูกสาวบอก
27
คนชิงพ่อใหญ่เราลุกเลยนี่
คนลุกเลย
คนลุกจริงวะเนี่ยไม่คนลุกจริง
โอ้
เออ
มีแนวไหนเนาะ
เข้ามาคนชิงลุกเลยครับนี่
ความฝันให้ฟังนะ
27
เมื่อคืนฝัน
27 คนจริงลุก
27
ว่า
เลย
โอ้
ดู
ลูกสาวอ่ะ
ครับท่านผู้ชมครับผม
ฮะ
มหาสัจจรรย์มหาสัจจรรย์ตาขนชิงลุกเลยโดย
27ไหมคนจริงลุกไหม
ได้เห็น 27แล้ว
ที่เมื่อกี้
คน
คนลุกเลย
เลย
ไหนตัวไหนตัวไหนคน
ดูที่คนชิง
27
ชิงลูกอ่ะ
ลุกเลย
เหรอ
คนชิงลุกว่าขึ้นแม่นครับ
คนชิงลูกเลยวะครับ
แม่นละ
แน่
ลูกสาว
27
แน่แน่
นี่ฝันว่าลูกสาวบอกว่า
ต้องเห็นบ่
ว่าเห็นเลียวเห็นเลขไอ้ 27 คนชิงลุกเลย
27 อยู่ตรงไหนนะเนี่ยเหมือนกันเลย
เห็นเรื่องไหน27
ไปซื้ออะไรนะ
ไอ้ที่
เซมซี่
เซียมซี
เซมซี่ครับผม
ตรงซีที่แหละ
เหมือนกัน
เซียมซีเห็น27 คนลุกอีกโอ้
คืนนะ เมื่อคืนฝันได้อะ
อัศจรรย์อัศจรรย์มากเลยนะครับท่านผู้ชม
คนชิงลูกมาซ้อนอยู่คนอ่ะ
ยังบ่ทันเศร้าอยู่ครับตั้งเธอเลย
โอ้ยแน่นอนเด้อ
เออ เหมือนเลยนะ
เอามา
แม่นเสียง
เหมือนมี
เห็นเลข 27
เห็นเลข27คนลุก
อันนี้
ครับ
มานะเจ้า
เหมือนกับ
แฟน
แฟนเนาะ
แฟนได้แต่ว่า
ฟ้าจะเข้าแล้วบอก
เออนี่ยังฟ้าจะเข้าแล้ว
เพิ่นคนลุก
โอ้แม่นางฟ้าสาธุสาธุ
ครับ
แม่นางฟ้าทักทายฮะ
สาธุ
ฟ้าแสง
คนลุก
ดูท่านผู้ชม
มณี
ไอ้นี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับคุณผู้ชม
ตามต่อครับนางฟ้าจะเข้าแล้ว จะเข้าแล้วครับท่านผู้ชมนางฟ้าจะเข้าแล้วเด้อ
เดี๋ยว
นะคะ
แม่นางฟ้าโอ้
อยากได้อะไร จะเอาอะไรคะ ขอได้เอาชุดไทยเอาชุดไทย
สาวมาแล้วครับ
เอาชุดไทยค่ะ
เพื่อนๆดูนะคะดูนะคะ
ขอสวยได้ไหมได้ค่ะเอาสีอะไรคะ สีชมพูโอเคค่ะเอาแม่นๆเลยนะคะ
ก่อนที่จะเอาก็ขอตัวเลขชัดๆลูกหลานนี่เด้อ
ขอตัวเลขชัดๆนะ เมื่อกี้นะ
สองเมื่อกี้ 27 27 27
อ๋อ 27 27 โอ้
เลขตัวไหน
ข้างล่าง
ข้างล่าง
ข้างล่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 าง
ล่างเหรอ
ล่าง
27จ้ะ
นางฟ้า
27 27ท่านผู้ชม
ลงเจ็ดบอก 27นะครับ
โอ้
ฟันธงที่
ถ้าสามตัวตัวไหนครับสามตัว
นางฟ้านะครับ
สามตัวได้หรือเปล่า
รอก่อน
ไม่ได้
นางฟ้า
27อ๋อจ้าจ้า
27 27
27
เอาสีชมพูนะคะ
ล่าง 27ล่าง
ฟันธงนะคะ
สีชมพู
นางฟ้าจะได้ชุด
ใบกัน
อยากได้ชุด
จ้าจ้า
สีชมพู
ไม่ค่ะ
สีชมพู
ว่าถ้าได้จะให้อะไร
จ้าได้เลยค่ะ
นางฟ้าชื่ออะไรที่เข้ามาเนี่ย
นางฟ้าชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
แสงมณีบอก
มีสองคน
สาม
สามองค์
คนเล็ก
คนเล็ก
คนเล็กเข้ามา
ฟ้า
รัฐาทิพย์รัฐาทิพย์
รัฐาทิพย์
นางฟ้ารัฐาทิพย์เข้านะครับ
จ้าอ๋อจ้าเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้สีชมพูได้
สาธุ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 
อยากได้สีชมพูนะครับ
ขอให้ฟันธงเลย
ขอฟันธงเลย
ถ้ามีโชคกับนางฟ้ารัฐาทิพย์ครับผม
100%เลยใช่ไหมคะเนี่ย
100% ไหม
อ๋อ
อยากได้
27
27
27 27
27
100% ค่ะ
27
100% ไหมครับ
นะครับ
ล่างล่าง
ล่าง
ล่างเอาไปโชว์
ล่าง ขึ้นบนมันรับรอง จ้าข้างล่างอย่างเดียว
ล่าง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 
จ้า
จดจดจดท่านผู้ชมฟันธงแล้วหลักกิโลครับผม
จดเลยนะครับ
อยากได้ชุดสีชมพูโอเคเลยค่ะเดี๋ยว
นางฟ้าชื่อหลัก
ขอให้ฟันธงเลย
จัดให้เลย
รัฐาทิพย์เนาะ
ค่ะถาทิพย์
ท่านอยากได้ชุดสีชมพู
กับนางฟ้ารัฐาทิพย์คนน้องนะครับผมคนเล็ก
รัฐาทิพย์
คนสุดท้อง สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
คนลุกเลย
คนลุกเลยแฟนก็คนลุก
แฟนคนลุกเลยเนี่ยเข้ามาแฟนคนลุก
เป็นอัศจรรย์มาก
พี่มาจากทางไหนครับ
โอ้ยก็ได้26
มาใต้สารคามครับผมสารคาม
อำเภอใดล่ะ
อำเภอ เชียงยืน
เชียงยืน
ครับผม
ไกลเติบ
มาหา โทรศัพท์เก่าแลกผ้าไหม เอาสินไทยมาแลก สินไหมขาดหาโทรศัพท์เก่า
เลยได้มีโอกาสได้แวะ
ครับมาพักอยู่ไอ้วัดหนองคู่ไอ้2-3คืนแล้วล่ะครับ วัดหนองคู่ใหญ่ ก็ผ่านมากอะได้ยินชื่อเสียงกันเลย มาเบิ่งเห็นครับทิ้งลุกเลยเมื่อกี้ครับ
ครับเจอ27คนลุกคิงลุก
กับว่ารู้คือกันว่า มีสามองค์นะแม่จ้าองค์ใหญ่องค์น้อยองค์เล็กสิกับว่ารู้แต่ว่า บอกว่าเบาแห่งองค์มาเองจ้า
รู้เรื่องบ่ตอนเบา
บอกว่ามีสามคนเขาบอกว่ามาสองคน
กับว่ารู้ว่า
ซื้อมาให้ไหมอยู่
จ้า
เอาลงเสียงปืนทุบก็ขยะ
รู้สึกตัวบ่เมื่อกี้นี่ครับ
บ่จ้า ตอนสิเขามานี่บ่รู้สึกอิหยังมีแต่แค้นขึ้นมาเลย
มันเป็นยังไงครับที่มา
เป็นแค้นแล้วก็เป็นเบาบ่ออกแล้วก็บ่หูจักภาษาทางอีสานเลยจ้า
น้ำตาไหลเลยเนาะเห็น
จ้าแม่แล้วก็แค้นแล้วก็คือจังคล้ายๆว่าเพิ่นอยากได้อีหยังสิ เพิ่นสิให้โชคแล้วก็เพิ่นขอชุดที่เพิ่นอยากได้จ้า
คนน้องเนาะคนหน่อยเนาะผู้คนมาเขาเมื่อกี้
จ้าก็บ่รู้ว่าคนน้อยคนใหญ่แต่ว่าแห่งเพิ่นแห่งเว้าว่าซั่น
คนน้อยคนเล็กอง
เล็กคนเล็ก
คนเล็กชื่ออย่างนะ
คนเล็กชื่อนางฟ้า
รัฐาทิพย์
นางฟ้ารัฐาทิพย์
27นะครับท่านผู้ชมนะครับฟันธงไปเลยครับล่าง27นะครับผม
เน้นๆนะ
27เด้อ27 1441
จ้าเพิ่นสิก็มามันก็แค้นแค้นแล้ว
หนึ่งอาจจะบนเนาะ
อาจจะบน41
เมื่อกี้ก็นึกว่าแอนเจ๊เขาพูดอะไรเนาะเขาจับนี่ไว้